BiRdY Channel นำเสนอเรื่องราวสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน มาริลีน มอนโร สาวเพลย์บอยคนแรกของโลก ผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดตลอดกาล สตรีผู้ทรงเสน่ห์ในแบบอเมริกันชนที่เคยโด่งดังถึงขนาดที่ว่าการปรากฏตัวของเธอนั้นมักจะถูกรุมล้อมไปด้วยฝูงชนจนเกิดเหตุชุลมุนขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน ที่แห่งนั้นก็จะเต็มไปด้วยกลุ่มผู้ชายจำนวนมากสะพายกล้องวิ่งตามไปถ่ายรูป หรือการที่ได้พบกับตัวจริงของเธอ ก็ทำให้ใครหลายคนถึงกับต้องหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปลาบปลื้มใจ เธอคือผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายคลั่งไคล้จนชาวอเมริกันในยุคนั้นเปรียบเปรยว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย หากได้เห็นตัวจริงของเธอสักครั้งย่อมถือได้ว่าชาตินี้คงนอนตายตาหลับ และนั่นก็ทำให้เธอได้รับการยอมรับว่า เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดตลอดกาล ซึ่งชื่อของเธอคนนั้นก็คือ มาริลิน มอนโร มาริลิน มอนโร เป็นนักร้อง นักแสดง และนางแบบชาวอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1926 ที่เมืองลอสแองเจลิส โดยมีชื่อจริงว่า นอร์มาจีน มอร์เทนสัน หรือ นอร์มาจีน เบเกอร์ ซึ่งประวัติเบื้องต้นสำหรับนามสกุลของนอร์มาจีน หรือมาริลิน มอนโรนั้น ก็สร้างความสับสนให้แก่ผู้คนอยู่ไม่น้อยว่า แท้ที่จริงแล้ว นามสกุลจริงๆของเธอควรจะเป็นมอร์เทนสัน หรือเบเกอร์กันแน่ ความสับสนนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากแม่แท้ๆของเธอนามว่าแกลดิส เพอร์มอนโร ซึ่งว่ากันว่าเป็นหลานสาวของเจมส์ มอนโร ประธานาธิบดีแห่งประเทศเม็กซิโก โดยข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นถูกแยกเป็น2ประเด็นคือ ประเด็นแรกอ้างว่าแกลดิสได้แต่งงานครั้งแรกและอยู่กินกับนายเบเกอร์ที่ประเทศเม็กซิโก แล้วได้ย้ายมาอยู่ที่ลอสแองเจลิส จะมีบุตรสาวร่วมกัน2คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเด็กหญิงนอร์มาจีนเบเกอร์ แต่ต่อมานายเบเกอร์ก็หนีหายไป ปล่อยให้นางแกลดิสต้องแบกภาระการทำงานหนักไปพร้อมๆกับการเลี้ยงดูบุตรสาวทั้งสองคน จนร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอและทรุดโทรมลงไปมาก แต่ต่อมาเธอก็ได้คบหาและอยู่กินกับนายมอร์เทนสัน โดยที่ไม่ได้แต่งงานกัน จนกระทั่งนายมอร์เทนสันเสียชีวิตไป ดังนั้นพ่อที่แท้จริงของมาริลีน มอนโรก็คือนายเบเกอร์ ส่วนนามสกุลมอร์เทนสันเป็นเพียงแค่นามสกุลของพ่อเลี้ยงนั่นเอง แต่ในอีกประเด็นหนึ่งกลับมีการอ้างอิงว่า สมัยที่นางแกลดิสอยู่กินกับนายเบเกอร์จะมีบุตรด้วยกัน2คน ต่อมานายเบเกอร์ก็หนีหายไปจากชีวิตของนางแกลดิส พร้อมทั้งยังได้นำลูกๆทั้งสองไปด้วย แล้วหลังจากนั้นนางแกลดิสซึ่งถูกทอดทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียว ก็เข้ามาทำงานที่บริษัท RKO ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำงานด้านการตัดต่อภาพยนตร์ทำให้มีโอกาสพบเจอกับนายมอร์เทนสันและได้คบหาอยู่กินกันจนมีบุตรสาว2คน โดยบุตรสาวคนเล็กก็คือนอร์มาจีนหรือมาริลิน มอนโร แต่ยังไม่ทันที่ลูกสาวคนเล็กจะเกิดนายมอร์เทนสันก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตไปก่อน ซึ่งประเด็นที่2นี้จะชี้ว่ามาริลิน มอนโรเป็นบุตรสาวของนายมอร์เทนสันนั่นเอง ชีวิตในวัยเด็กของมาริลิน มอนโรนั้นเต็มไปด้วยความน่าเศร้าใจ เพราะเธอแทบจะไม่ได้แตกต่างไปจากเด็กกำพร้า หรือเด็กที่ถูกทอดทิ้ง อีกทั้งยังต้องถูกโยกย้ายไปให้ครอบครัวอื่นๆ เป็นผู้เลี้ยงดูอยู่บ่อยครั้ง โดยในตอนที่เด็กหญิงนอร์มาจีนมีอายุได้3ปี นางแกลดีสผู้เป็นแม่กำลังอยู่ในสภาวะตกต่ำและยากจนถึงขีดสุด เธอจึงต้องทำงานอย่างหนักจนร่างกายทนไม่ไหว และมีอาการของโรคประสาท ในที่สุดก็ต้องเข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน ระหว่างนั้นสาวโสดเพื่อนสนิทของนางแกลดีสคือเกรซแมคคีหรือป้าเกรซก็ได้รับตัวเด็กหญิงนอร์มาจีนมาเลี้ยงดูแล แต่เพราะกฎหมายมีข้อจำกัดว่าห้ามสาวโสดรับเลี้ยงดูเด็กกำพร้าทำให้ไม่นานนัก เด็กหญิงก็ต้องถูกส่งต่อไปให้ครอบครัวผู้เคร่งศาสนา ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั้นมารับตัวไปเลี้ยงดูแทน 3 ปีหลังจากนั้น นางแกลดีสก็ออกจากโรงพยาบาล และรับตัวบุตรสาวกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่ไม่นานนักเธอก็ล้มป่วยลงอีกครั้งทำให้เด็กหญิงนอร์มาจีนต้องย้ายไปอยู่กับครอบครัวใหม่เป็นครั้งที่ 3 โดยครอบครัวนี้มีอาชีพเป็นนักแสดงในคณะละครเร่ทำให้เด็กหญิงนอร์มาจีนต้องเติบโตขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอบายมุขทั้งการดื่ม เที่ยว เต้นรำ ไปจนถึงการพนัน แต่ในอีกทางหนึ่ง เธอก็ได้รู้จักและคุ้นเคยกับงานด้านการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วย ในวัย 8 ปี เด็กหญิงนอร์มาจีนต้องย้ายไปอยู่อาศัยกับครอบครัวที่ 4 ซึ่งในช่วงเวลานี้นับว่าเป็นฝันร้ายในชีวิตจริงเลยก็ว่าได้ เพราะเมื่อเด็กหญิงนอร์มาจีนไปที่โรงเรียน ก็มักจะถูกเพื่อนๆตั้งฉายาล้อเลียนรูปร่างที่ซูบผอมของเธอว่าถั่วฝักยาว อีกทั้งในวันหนึ่งที่เธอต้องอยู่บ้านคนเดียว ชายที่เช่าห้องอยู่ร่วมกับครอบครัวนี้ก็ยังพยายามที่จะลวนลามเธอ ซึ่งเมื่อเด็กหญิงนอร์มาจีนไปบอกเล่าให้เจ้าของบ้านฟัง เธอกลับถูกตบหน้าอย่างแรง พร้อมกับสั่งห้ามไม่ให้เธอเอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปพูดกับใครเด็ดขาด เด็กหญิงนอร์มาจีนต้องเผชิญชีวิตด้วยการร่อนเร่ไปพักพิงอาศัยอยู่กับครอบครัวต่างๆอีกหลายแห่ง ทำให้ประสบการณ์ในวัยเด็กของเธอเต็มไปด้วยเรื่องที่ดีและเรื่องที่เลวร้าย บางครอบครัวก็ดูแลเธออย่างดี แต่บางครอบครัวกลับข่มเหงรังแกเธอ โดยเฉพาะหลังจากที่เคยถูกลวนลามแล้วยังถูกเจ้าของบ้านทำร้าย เด็กหญิงก็เกิดอาการช็อกอย่างรุนแรงจนไม่สามารถพูดจาสื่อสารกับใครได้อีกเลย ต่อมาเธอจึงได้ย้ายกลับมาอยู่กับเพื่อนสนิทของแม่คนเดิมคือป้าเกรซแม็กคีกับสามี ป้าเกรซให้ความรักและคอยดูแลเอาใจใส่เด็กหญิงนอร์มาจีนเป็นอย่างดี อีกทั้งยังพยายามที่จะรักษาอาการช็อกจนพูดไม่ได้ของเธอ ด้วยการฝึกให้พูดออกเสียงให้ได้อีกครั้ง ป้าเกรซใช้เวลาวันละหลายๆชั่วโมงติดต่อกันนานนับเดือน จนในที่สุดอาการของเด็กหญิงก็เริ่มดีขึ้นมาบ้าง แต่น่าเสียดายว่าเธออยู่กับป้าเกรซผู้มีเมตตาได้เพียงแค่ไม่กี่เดือน ก็ต้องถูกย้ายตัวไปอยู่ในสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า เนื่องจากว่าป้าเกรซมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะดูแลเธอได้ เด็กหญิงนอร์มาจีนต้องถูกทอดทิ้งอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้ายาวนานถึง 3 ปี จนกระทั่งป้าเกรซกับสามีมารับตัวเธอให้ไปอยู่กับป้าแอนนา ซึ่งเป็นหญิงชราวัย 60 ปี ที่มีความสุภาพและมีจิตใจดี เด็กหญิงนอร์มาจีนได้ย้ายมาพักอาศัยอยู่กับครอบครัวใหม่ที่ให้ทั้งความรัก ความเมตตา ราวกับว่าเธอคือสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว จึงทำให้ในตอนนี้ เธอรู้สึกว่าตนเองไม่ใช่เด็กกำพร้าเหมือนในอดีตที่เคยผ่านมาอีกต่อไป วันเวลาผ่านไป นอร์มาจีนเริ่มเติบโตขึ้นมา เป็นสาวน้อยที่ฉายแววความสวยออกมาให้เห็น โดยเมื่อมีอายุได้ 12 ปี เธอก็ค้นพบแล้วว่าตนเองนั้นมีแรงดึงดูดทางเพศอย่างรุนแรง ซึ่งเธอเคยเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่า เธอไปโรงเรียนโดยสวมสเวตเตอร์ และเพิ่งหัดทาลิปสติกเป็นครั้งแรก เพียงเท่านี้พวกเหล่านักเรียนชายต่างก็พากันจ้องมองเธอตาไม่กระพริบ หรือบางคนก็พยายามที่จะเข้าหาเธอ ในขณะที่นักเรียนหญิงก็มองเธอด้วยความสนใจ หรือบางคนก็แสดงอาการอิจฉาออกมา เมื่อเด็กสาวเรียนหนังสือจบชั้นมัธยมในวัย 14 ปี ป้าเกรซซึ่งมีฐานะทางการเงินดีขึ้นบ้างแล้ว ก็รีบมารับตัวนอร์มาจีนไปอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่เพียงแค่ 1-2 ปีต่อมา กลับมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้ครอบครัวของป้าเกรซต้องอพยพไปอยู่ที่เวอร์จิเนียตะวันตก โดยไม่สามารถให้เธอติดตามไปด้วยได้ ความห่วงใยอย่างจริงใจที่ป้าเกรซมีให้แก่นอร์มาจีนทำให้ป้าเกรซตัดสินใจวางแผนที่จะให้เธอแต่งงาน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเธอเป็นเด็กกำพร้าผู้โดดเดี่ยว และไม่มีที่พึ่งพิงทั้งทางกายและทางใจ หรืออย่างน้อยที่สุด ป้าเกรซก็เชื่อว่าการแต่งงานจะช่วยให้เธอมีบ้านอยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งได้ จากนั้นป้าเกรซจึงจัดการให้นอร์มาจีนในวัย 16 ปี ได้แต่งงานกับเจมส์โดเฮอร์ตี้ เด็กหนุ่มที่อยู่ข้างบ้าน เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 1942 การที่เด็กสาววัย 16 ปี ต้องมาทำหน้าที่เป็นภรรยาและแม่บ้านไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงแม้ว่านอร์มาจีนจะพยายามเรียนรู้ แต่ผลที่ได้ก็ยังไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะฝีมือการทำอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ถนัด ดังนั้นเธอจึงชดเชยด้วยการสร้างความรู้สึกที่ดีจากการเขียนข้อความสั้นๆ ติดไว้กับชุดอาหารของสามีด้วยเสมอ เช่น ที่รัก ขณะที่คุณกำลังทานแซนด์วิชอยู่นี้ โปรดคิดถึงฉันที่กำลังรอคอยคุณอยู่ที่บ้าน ด้วยความรักและรอยจุมพิตที่มอบให้อย่างจริงใจ ชีวิตคู่ของนอร์มาจีนไม่ยืดยาวนัก เนื่องจากเจมส์โดเฮอร์ตี้สามีของเธอถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเรือในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทำให้เธอต้องดิ้นรนด้วยการออกไปหางานทำตามโรงงาน และต่อมาทั้งคู่ก็ได้หย่าขาดจากกันในปี 1946 นอร์มาจีนไปทำงานเป็นผู้ตรวจสอบคุณภาพร่มชูชีพ แล้วย้ายงานไปเป็นพนักงานพ่นสีเครื่องบิน จนได้มารู้จักกับเดวิดโดโนเวอร์ ช่างภาพสมัครเล่น ที่มักจะใช้เธอเป็นนางแบบในการถ่ายภาพ จากจุดเริ่มต้นด้วยการเป็นนางแบบสมัครเล่น ก็กลายมาเป็นใบเบิกทางให้เธอได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนางแบบในสังกัดของ Blue Book Modeling Agency ซึ่งทำให้ต่อมานอร์มาจีนก็ประสบความสำเร็จกับอาชีพนางแบบ และได้ขึ้นปกนิตยสารอีกนับร้อยฉบับ ด้วยความสวยงามและเรือนร่างที่ดึงดูดใจเพศตรงข้าม นอร์มาจีนจึงมักจะได้เป็นนางแบบภาพหวือหวา โดยนิตยสารที่มีภาพของเธอจะขายดีมาก อีกทั้งยังเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชายและเหล่าช่างภาพ แต่กลับไม่มีใครรู้ว่าเด็กสาวผมบลอนด์ใบหน้าหวาน มีรอยยิ้มอันเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่เย้ายวนใจ และมีดวงตาที่เปล่งประกายงดงาม พร้อมกับสัดส่วนเรือนร่าง 37 23 37 คนนี้คือใครกันแน่ แม้ว่านอร์มาจีนจะผ่านการถ่ายแบบนิตยสาร และถ่ายภาพวับวับแวมแวมมาแล้วหลายครั้ง แต่เธอก็มักจะหลีกเลี่ยงงานถ่ายภาพเปลือย เนื่องจากเธอได้รับการปลูกฝังมาจากครอบครัวที่เคร่งศาสนา แต่แล้วในยามที่ชีวิตตกอับ เธอไม่มีเหลือแม้แต่เงินค่าอาหารหรือค่าเช่าห้องพัก ในเวลานั้น นอร์มาจีนจึงต้องจำใจยอมรับข้อเสนอของช่างภาพทอมเคลลี่ ที่เสนอค่าจ้างให้เพียงแค่ 50 ดอลลาร์สำหรับการเป็นนางแบบถ่ายภาพเปลือย แต่นั่นก็นับได้ว่าเป็นรายได้ที่สูงและคุ้มค่ามากสำหรับชีวิตเธอในช่วงภาวะตกต่ำของชีวิต ซึ่งต่อมาทอมเคลลี่ก็ได้นำภาพถ่ายชุดนี้จำนวน 20 รูป ไปเสนอขายให้แก่บริษัทแห่งหนึ่งในชิคาโก และเขาก็ได้รับเงินกลับคืนมามากถึง 900 ดอลลาร์ ชีวิตของนอร์มาจีนเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ จนเธอได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดของบริษัท 20th Century Fox เป็นระยะเวลา 6 เดือน พร้อมกับได้รับค่าตอบแทนสัปดาห์ละ 75 ดอลลาร์ หลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในสังกัดของ 20th Century Fox นอร์มาจีนก็เปลี่ยนมาใช้ชื่อในการแสดงว่า มาริลิน มอนโร ซึ่งชื่อมาริลีนมาจากชื่อของมาริลีน มิลเลอร์ ดาราที่เธอชื่นชอบ และนำบุคลิกมาเป็นต้นแบบ ส่วนนามสกุลมอนโรก็มาจากนามสกุลดั้งเดิมก่อนแต่งงานของแม่เธอนั่นเอง แล้วในวัย 20 ปี นอร์มาจีนก็ได้ใช้ชื่อใหม่ว่ามาริลิน มอนโร นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตราบไปจนกระทั่งเธอเสียชีวิต 6 เดือนแรกที่เธอได้เข้าสังกัดของ 20th Century Fox มาริลิน มอนโรไม่ได้รับเลือกให้เล่นภาพยนตร์เรื่องใดเลยจนกระทั่งหมดสัญญา แต่ทางบริษัทก็ยังต่อสัญญาให้เธออีกครั้งเป็นเวลา 6 เดือน พร้อมกับมีงานภาพยนตร์ให้เธอเล่นถึง 2 เรื่อง แต่สุดท้ายทั้ง 2 เรื่องก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทางบริษัทจึงไม่ต่อสัญญาให้กับเธอ จากนั้นในปี 1948 เธอเข้าทำงานร่วมกับบริษัท Columbia Pictures มาริลิน มอนโรได้รับบทดารานำในเรื่อง Don't Bother to Knock ซึ่งมาริลินเคยบอกว่านี่คือบทที่เธอชื่นชอบมากที่สุดเรื่องหนึ่ง และเมื่อภาพยนตร์เรื่องไนแองการาที่มุ่งเน้นจุดสนใจไปที่การแสดงเสน่ห์ทางเพศของเธอได้ออกฉายในปี 1953 ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก นั่นจึงทำให้มาริลิน มอนโรกลายเป็นดาราภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียง แต่ช่วงปีเดียวกันนี้เอง ในเวลาที่ชีวิตกำลังรุ่งโรจน์ ภาพเปลือยที่เธอเคยถ่ายเอาไว้ในอดีตโดยช่างภาพทอมเคลลี่ ซึ่งถูกนำไปขายต่อให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในชิคาโก ก็ถูกตีพิมพ์เป็นปฏิทินชุด Golden Dream ออกมาวางจำหน่าย ซึ่งภาพเปลือยที่ถูกเผยแพร่ออกมาสร้างความอื้อฉาวให้แก่ชื่อเสียงของมาริลิน มอนโรเป็นอย่างมาก เธอถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง จนในที่สุดมาริลิน มอนโรก็ตัดสินใจออกมาเล่าถึงเรื่องราวชีวิตอันน่าขมขื่นและความเป็นมาในอดีตของเธอ รวมไปถึงสาเหตุที่เธอต้องจำใจยอมถ่ายภาพเปลือยในครั้งนั้น การออกมาบอกเล่าถึงเรื่องราวความอาภัพในชีวิตที่เธอได้เคยประสบมา ส่งผลให้ประชาชนเกิดความสงสารและเห็นอกเห็นใจ จึงยิ่งทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดัง และมีผู้ที่นิยมชมชอบมากกว่าเดิม ส่วนปฏิทินภาพเปลือยที่ถูกนำมาจัดจำหน่ายนั้น สามารถทำยอดขายได้มากกว่า 1 ล้านชุด หรือมีมูลค่าราว 750,000 ดอลลาร์ โดยเฉพาะภาพของมาริลิน มอนโร สามารถทำเงินได้สูงกว่านางแบบเปลือยคนอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกันมาก นั่นจึงทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของชาวอเมริกันอย่างเต็มตัว อีกทั้งรูปลักษณ์ของเธอก็ยังสร้างความหลงใหลคลั่งไคล้ให้แก่ชายหนุ่มไปทั่วประเทศ แล้วในเดือนตุลาคม ฮิวจ์ เฮฟเนอร์ ผู้ก่อตั้งและบรรณาธิการสูงสุดของนิตยสารเพลย์บอยก็ได้นำภาพถ่ายของมาริลีนที่เขาเคยซื้อไว้มาขึ้นเป็นปกให้กับนิตยสารเพลย์บอยที่เพิ่งเปิดตัวออกวางจำหน่ายเป็นครั้งแรก ดังนั้นมาริลีน มอนโรจึงเป็นสาวเพลย์บอยคนแรกของโลกนั่นเอง และจากนั้นเป็นต้นมาชื่อของมาริลีน มอนโรก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความร้อนแรงทางเพศ หรือที่คนทั่วโลกต่างรู้จักและจดจำเธอได้ในฐานะของเซ็กซิมโบล แต่นอกจากมาริลีน มอนโรจะกลายเป็นนางแบบที่มีภาพลักษณ์ร้อนแรงชวนให้หลงใหลแล้ว เธอก็ยังเป็นนักแสดงหญิงที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับแถวหน้าของโลกอีกด้วย อย่างไรก็ตาม มาริลีน มอนโรเคยบอกเอาไว้ว่า ตนเองนั้นอยากเป็นดาราตลกที่ต้องใช้ไหวพริบมากกว่าการเป็นดาราสาวที่เน้นโชว์ความสวยหรือความเซ็กซี่ แต่ผู้กำกับส่วนใหญ่ก็มักจะหยิบยื่นบทของสาวสวยเซ็กซี่ให้แก่เธอ นอกจากนี้ในภาพยนตร์แทบทุกเรื่องของมาริลีน มอนโรก็มักจะมีฉากที่ให้เธอได้แสดงความสามารถในการร้องเพลงอยู่เสมอ และเธอยังเคยร้องเพลง Diamonds Are a Girl's Best Friends หรือเพชรคือเพื่อนแท้ของหญิงสาว ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่โด่งดังและมีผู้คนรู้จักไปทั่วโลก ในปี 1954 มาริลิน มอนโรก่อตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์ของตัวเองขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า Marilyn Monroe Production หรือ MMP ร่วมกับช่างภาพที่ชื่อมิลตัน กรีน โดยสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกคือ The Prince and the Showgirl แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทั้งทางด้านผู้ชมและการตอบรับของนักวิจารณ์ วันที่ 14 มกราคม ปี 1954 มาริลิน มอนโรตัดสินใจแต่งงานครั้งที่ 2 อย่างลับๆ กับโจ ดิแมกจิโอ นักเบสบอลชื่อดังที่ศาลากลางของเมืองซานฟรานซิสโก โดยดิแมกจิโอได้มอบแหวนตัวเรือนแพลตินัมฝังเพชรเจียระไน 35 เม็ดให้แก่เธอ ซึ่งหลังจากงานแต่งงาน แหวนวงนี้ก็ถูกประมูลไปด้วยราคา 772,560 ดอลลาร์ หรือราว 27 ล้านบาท ทว่าเมื่อทั้งสองคนแต่งงานกัน ชีวิตคู่ก็ไม่ค่อยจะราบรื่นนัก เพราะดิแมกจิโอมีนิสัยขี้หึง ส่วนมาริลีนเองก็มีงานถ่ายทำภาพยนตร์ที่รัดตัวมาก จึงไม่มีเวลาทำหน้าที่ภรรยาได้อย่างเต็มที่ รวมไปถึงยังมีข่าวลือเรื่องการนอกใจตามมาอีกด้วย แม้ว่าทั้งสองจะประกาศชัดเจนว่าอยากจะสร้างครอบครัวร่วมกันอย่างจริงจัง แต่มาริลีนก็ยังคงสนุกกับการทำงาน และกระหายในความมีชื่อเสียง ส่วนสามีเชื้อสายอิตาเลียนนั้นกลับต้องการที่จะเก็บเธอไว้เป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง The Seven Year Itch Billy Wilder เคยเล่าว่าเขาเคยเห็นสีหน้าที่โกรธจัดของดิแมกจิโอเมื่อได้ดูฉากที่มีลมพัดจนกระโปรงของมาริลีนเปิดขึ้นมา ซึ่งนี่ก็เป็นฉากอมตะที่มีชื่อเสียงมาก และผู้คนก็ยังคงจดจำฉากนี้ได้ดีมาจนถึงในยุคปัจจุบัน แต่ว่ากันว่าเพราะฉากอมตะฉากนี้นี่เองที่กลายมาเป็นชนวนเหตุแห่งรักร้าวของพวกเขา ส่วนเบน แครมเมอร์ผู้เขียนชีวประวัติของดิแมกจิโอกล่าวว่า ดิแมกจิโอไม่ชอบอย่างมากกับนิสัยที่มักง่ายและสกปรกของมาริลีน หลังจากที่แต่งงานกันได้ไม่ถึงปี ในวันที่ 27 ตุลาคม ปี 1954 มาริลิน มอนโรก็ขอหย่ากับดิแมกจิโอด้วยสาเหตุที่ว่าเขากระทำทารุณกรรมทางด้านจิตใจต่อเธอ หลายคนเชื่อว่ามาริลิน มอนโรเป็นผู้หญิงที่โหยหาความรักมาโดยตลอด เพราะเธอไม่เคยได้รับความรักจากพ่อและแม่มาตั้งแต่เมื่อครั้งยังเยาว์วัย อีกทั้งเธอยังล้มเหลวกับชีวิตคู่มาแล้วถึง2 ครั้ง แล้วต่อมาการแต่งงานครั้งที่ 3 ของมาริลิน มอนโรก็เกิดขึ้นกับอาร์เธอร์ มิลเลอร์ นักเขียนอิสระผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง และยังเคยได้รับรางวัลพูลิเซอร์มาแล้ว จากผลงานเรื่องอวสานของเซลแมน ซึ่งเป็นบทละครสะท้อนสังคมของชาวอเมริกันได้อย่างถึงแก่น มาริลีนพบกับอาร์เธอร์ มิลเลอร์ครั้งแรกเมื่อปี 1951 ซึ่งในขณะนั้นเขาแต่งงานอยู่กินกับแมรี่ สแลตเทอรี่ แต่เขาขอหย่ากับภรรยาเพื่อมาแต่งงานใหม่กับมาริลีน มอนโร โดยทั้งคู่ตกลงใจแต่งงานกันเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปี 1956 หลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Prince and the Showgirl เสร็จสิ้น มาริลีนก็ตรวจพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์นอกมดลูก ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทำแท้งเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ และต่อมาเธอก็ตั้งครรภ์อีกครั้ง แต่สุดท้ายก็แท้งลูกเองโดยธรรมชาติ ในช่วงปี 1958 มาริลิน มอนโรต้องเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัวถึง2ครอบครัว โดยเธอต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้แก่ภรรยาเก่าของอาร์เธอร์ มิลเลอร์ และยังต้องซื้อรถจากัวจากอังกฤษให้แก่สามี พร้อมกับต้องรับผิดชอบจ่ายค่านำเข้าและขนส่งมายังประเทศอเมริกาอีกด้วย แต่แล้วในที่สุดชีวิตคู่ครั้งที่3ของมาริลิน มอนโรและสามีก็พังทลายลงไปอีกจนได้ เพราะเธอทั้งติดเหล้าและเสพยา จนต้องหย่าร้างกันในวันที่ 24 มกราคม ปี 1961 ซึ่งหลังจากการหย่าร้าง อดีตสามีของเธอก็แต่งงานใหม่ทันทีกับหญิงสาวชาวเยอรมัน ส่วนมาริลีนต้องไปพบจิตแพทย์เพื่อเข้ารับการบำบัดที่คลินิกแห่งหนึ่งในแมนฮัตตัน โจ ดิแมกจิโอ อดีตสามีคนที่2กลับเข้ามาในชีวิตของมาริลีนอีกครั้ง โดยทั้งคู่ประกาศว่าการกลับมาคบหากันในครั้งนี้ มีสถานะเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น แต่นั่นก็ไม่อาจที่จะหยุดข่าวลือที่ว่าพวกเขาหวนกลับมาแต่งงานกันใหม่อีกครั้งได้ มาริลิน มอนโรผ่านการแต่งงานอย่างเป็นทางการ3ครั้ง แต่นอกเหนือจากนี้ เธอก็มักจะมีข่าวพัวพันกับผู้ชายมากหน้าหลายตามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นนักร้องชื่อดังอย่างแฟรงค์ ซิเนตราหรือนักแสดงชายมาลอน แบรนโด ไปจนถึงนักแสดงรุ่นพ่ออย่างคลาร์ก เกเบิล ซึ่งมีข่าวว่ามาริลิน มอนโรคลั่งไคล้นักแสดงรุ่นใหญ่ผู้นี้มาก แต่ข่าวที่อื้อฉาวมากที่สุด คือข่าวที่เธอไปพัวพันเชิงชู้สาวกับสองพี่น้องแห่งตระกูลเคนเนดี เนื่องจากมีนิตยสารฉบับหนึ่งได้ตีพิมพ์บันทึกส่วนตัวที่ถูกค้นพบในกล่องเครื่องเพชรของมาริลีน มอนโร ซึ่งเธอได้เขียนบรรยายถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งถึงสองพี่น้องคู่นี้ไว้ด้วย โดยข้อความส่วนหนึ่งในบันทึกเขียนไว้ว่า มาริลิน มอนโรคือพลทหาร ผู้บังคับบัญชาของฉันคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเขามีอำนาจมากที่สุดในโลก หน้าที่อันดับหนึ่งของทหารอย่างฉันคือต้องเชื่อฟัง หากเขาบอกให้ฉันทำอย่างไร ฉันก็ต้องทำเช่นนั้น เพราะเขาคือคนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศของเรา และข้อความในส่วนที่กล่าวถึงโรเบิร์ตน้องชายของประธานาธิบดีเคนเนดีก็ได้ถูกบรรยายเอาไว้ว่า ไม่มีที่ว่างในชีวิตฉันสำหรับโรเบิร์ต แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และไม่กล้าทำให้เขาต้องรู้สึกเจ็บปวด ฉันพยายามเหลือเกินที่จะฝากให้ท่านประธานาธิบดีไปช่วยพูดแทน แต่ฉันก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวท่านได้ แม้ว่ามาริลิน มอนโรจะมีข่าวอื้อฉาวกับผู้ชายมากมาย แต่ที่น่าประหลาดใจเป็นที่สุด และมีน้อยคนที่จะรู้ก็คือข่าวลือที่ว่า เธอเคยมีความสัมพันธ์กับอัจฉริยะบุคคลระดับโลกอย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งเพื่อนดาราคนสนิทของมาริลีนได้เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ครั้งหนึ่งมาริลีนเล่าให้เธอฟังว่า เธอไปมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับไอน์สไตน์สุดยอดอัจฉริยะผู้โด่งดัง ในระหว่างที่เขาลี้ภัยมาอยู่ที่อเมริกา เขาดูหนุ่มกว่าอายุ ส่วนเธอกำลังอยู่ในช่วงขาลงของชีวิต ซึ่งในตอนนั้นหากบอกให้ใครฟังก็คงไม่มีใครยอมเชื่อ มีแต่จะหัวเราะเยาะเหมือนเป็นเรื่องตลกมากกว่า ดังนั้นเธอจึงไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้เท่าใดนัก ซึ่งก็จริงอย่างที่มาริลีนได้คาดไว้ เพราะแม้แต่เพื่อนดาราคนสนิทที่ได้รับฟังก็ยังหัวเราะ และคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลที่ฟังดูเกินจริง ดังนั้นมาริลีนจึงหยุดเล่าหรือพูดถึงรายละเอียดอื่นๆมากไปกว่านี้ จนกระทั่งหลังการเสียชีวิตของมาริลีน มอนโร ทรัพย์สินทั้งหมดของเธอก็ถูกนำมากองรวมกัน ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นมีภาพขนาดใหญ่ของไอน์สไตน์ที่ถูกใส่กรอบอย่างดี และมีข้อความที่เขียนด้วยลายมือของไอน์สไตน์อยู่หลังภาพนั้นว่า ขอมอบให้มาริลีนด้วยรักและขอบคุณ ลงชื่ออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ มาริลีนออกมาปรากฏตัวต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1962 เพื่ออวยพรวันเกิดให้แก่ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีที่เมดิสันสแควร์การ์เด้น คืนนั้นมีผู้ร่วมงานมากถึง 17,000 คน ซึ่งประกอบไปด้วยนักการเมือง ดารา นักร้อง และผู้มีชื่อเสียงจากวงการต่างๆ โดยเธอได้ขึ้นไปร้องเพลง Happy Birthday Mr. President เพื่อมอบให้แก่ประธานาธิบดี ซึ่งชุดที่เธอสวมใส่ขึ้นร้องเพลงภายในงานวันนั้น ได้ถูกนำมาจัดประมูลในปี 1999 จนได้ราคาที่สูงถึง 1,267,500 ดอลลาร์ หรือกว่า 44 ล้านบาท ช่วงชีวิตสุดท้ายของมาริลิน มอนโร เธอเสียชีวิตระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Something's Got to Give เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 5 สิงหาคม ปี 1962 ด้วยวัยเพียงแค่ 36 ปี โดยเธอนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักที่ลอสแองเจลิส คนที่พบศพเธอคนแรกคือแม่บ้านชื่อยูนิส เมเร่ ซึ่งได้เล่าว่าเธอพบมาริลีน มอนโรนอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียง ในมือกำโทรศัพท์ไว้แน่น มีโทรเลขฉบับหนึ่งระบุว่า ขอให้มาริลีนไปร่วมแสดงละครบรอดเวย์ และที่บนหัวเตียงก็พบขวดยานอนหลับทิ้งไว้กราดเกลื่อน สาเหตุการเสียชีวิตของเธอที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการคือ เธอฆ่าตัวตายด้วยการกินยานอนหลับเกินขนาด แต่ถึงกระนั้นหลายคนกลับเชื่อมั่นว่า เธอไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกฆาตกรรม เพราะอาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องอื้อฉาวกับชายมากหน้าหลายตา โดยเฉพาะข่าวที่ว่าเธอไปมีความสัมพันธ์กับสองพี่น้องแห่งตระกูลเคนเนดี คือประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี และโรเบิร์ตน้องชาย หรือบ้างก็เชื่อว่าเธอถูกฆ่าตายโดยชู้รักคนใดคนหนึ่ง หรือบางคนก็สันนิษฐานว่าเธออาจจะคลุ้มคลั่งด้วยอาการทางประสาท ซึ่งเป็นโรคเดียวกันกับที่มารดาของเธอเคยเป็นมาก่อน หลังการจากไปยังไม่มีวันกลับของมาริลีน มอนโร โจ ดิแมกจิโอ อดีตสามีคนที่สอง คือผู้ที่จัดงานศพให้แก่เธอ อีกทั้งเขายังส่งดอกกุหลาบสีแดงไปประดับไว้ที่หลุมศพของเธอ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 20 ปี จนเขาเสียชีวิตไป โดยก่อนเสียชีวิต ดิแมกจิโอไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวใดๆที่เกี่ยวกับมาริลีน หรือไม่เคยเขียนหนังสือเล่าถึงชีวิตของเขาและเธอเลย ศพของมาริลีน มอนโรถูกฝังไว้ที่สุสานเวสต์วูดวิลเลจเมโมเรียลพาร์ค ถึงแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ชื่อเสียงของมาริลีน มอนโรก็ยังคงเป็นอมตะอยู่เสมอ นอกจากนี้ มาริลีน มอนโรก็ยังมีอิทธิพลเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นต้นแบบให้แก่เหล่าดารา นักแสดง และศิลปินทั่วโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมาดอนน่า คริสติน่า อากิเลรา โดยเฉพาะเอลตัน จอห์นได้เคยร้องเพลงอุทิศให้กับเธอมาแล้ว ในเพลงเปลวเทียนในสายลมเมื่อปี 1973 ซึ่งเนื้อหาของเพลงได้นำเอาชีวิตของมาริลีน มอนโรมาเปรียบกับเปลวเทียนที่ต้องพบเจอกับอุปสรรค ความเหงา และความโดดเดี่ยว กระทั่งสุดท้ายสายลมก็ได้พัดผ่าน จนทำให้แสงเทียนที่เคยสว่างไสวนั้น ต้องดับสิ้นลงไป